อุดพระศุกร์ทุกข์ไม่มีเศรษฐีเลิศ จะบังเกิดลูกเมียมากอยู่หลากไหล ดำรงสัตย์ศีลธรรมอันอำไพ ทั้งน้ำใจควรคบหาปัญญาดี เชิงเจ้าชู้รู้ชัดถนัดนัก ผู้หญิงรักรงรสพิรมศรี ไม่ส่อเสียดเบียดเบียนเพียรราวี ความรู้มีสมรักสมศักดิ์ชาย ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่าน ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในรอบเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ก็ถือว่าดาวพระเคราะห์ให้คุณเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งปกติแต่เดิมนั้น ดาวพฤหัสบดีก็สถิตที่ภพเรือนที่ห้า ภพเรือนปุตตะ ก็ถือว่าเป็นอัมพุอุดมเกณฑ์มาตั้งแต่ปีที่แล้ว และดาวพระเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ ก็เป็นมูลเกษตรอยู่ที่ภพเรือนกดุมภะที่ราศีกุม แต่ในห้วงต้นปีหกแปดนี้นั้น ก็ถือว่ามีดาวพระเคราะห์ใหญ่ๆ ทำการเดินโคจรวิปริตพักองศากันอยู่หลายดวง ทั้งดาวมฤตยูก็พักองศาถอยหลังที่ภพเรือนพันธุที่ราศีเมษ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์และเป็นประธานใหญ่ของดาวสุภเคราะห์ทั้งหลายนั้น ก็ยังพักองศาอยู่ที่ภพเรือนปุตตะ อีกทั้งดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวมังกรนั้น ก็ถือว่าโคจรพักองศาถอยหลังที่ภพเรือนอริที่ภพเรือนทุสถานภพ ถือว่าเป็นภพเรือนที่เสีย ซึ่งดาวพระอังคารและดาวมฤตยูที่โคจรถอยหลังในสองภพเรือนนั้น ก็ยังต้องแวดระวัง ทั้งในเรื่องอุปัทวะอันตราย ในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ อีกทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ และคนที่เป็นมิตรสหายร่วมหุ้นร่วมทุนกันนั้น ก็ระวังในเรื่องของอิทธิพล การสร้างปัญหาการสร้างศัตรูกันในที่ลับ อีกทั้งดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ และมีดาวมฤตยูกุมภพเรือนอยู่นี้นั้น ก็ในเรื่องการกระทบกระทั่งข้อพิพาทการขัดแย้งต่างๆนั้น ก็ทั้งในเรื่องนอกบ้านและในบ้าน และความไม่เป็นปกติของคนในครอบครัว ซึ่งดาวมฤตยูที่พักองศาและถอยหลังที่ภพเรือนพันธุ และพระอังคารเข้าภพเรือนอริเช่นนี้ ก็ถือว่าชาวมังกรประมาทมิได้ แต่ช่วงต้นปีหกแปด ซึ่งนับตั้งแต่กุมภาพันธ์ไปนั้น ดาวพระศุกร์ก็ถือว่าจะให้คุณมากกับชาวมังกร ซึ่งดาวพระศุกร์จะโคจรสถิตที่ราศีมีน ภพเรือนสหัชชะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ก็ถือว่าดาวพระศุกร์ก็สถิตที่ภพเรือนสหัชชะไปอีกนาน ซึ่งก็มีมาตรฐานเป็นปฐมเกณฑ์ และดาวพระศุกร์นั้นก็ถือว่ามีมาตรฐานเป็นอุจ ก็คือความสูงส่งของดาวพระเคราะห์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอสิทธิธาตุที่ราศีมีนซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำ ก็ยิ่งจะทวีคูณ แสดงฤทธิเดชของดาวพระศุกร์ในภพเรือนนี้ขึ้นไปอีก เพราะดาวพระศุกร์เป็นอสิทธิธาตุและเป็นมหาอุจนั้น ในเมื่อมีมาตรฐานเป็นปฐมเกณฑ์อีก สามสี่ เดือนนั้น ก็แสดงในเรื่องของความสุขใจ ความสบายกาย ความสบายใจ ทั้งคนรอบตัว การสมาคมกับสังคมมิตรสหายเพื่อนร่วมทุน อีกทั้งดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ก็มีโอกาสในเรื่องของการให้โชค ให้ลาภ ทั้งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อีกทั้งในเรื่องของการติดต่อ การเจรจาการค้าขาย และการประสานงานต่างๆที่เกี่ยวกับกิจการการงาน การเดินทาง การสร้างผลประโยชน์และกำไรในดวงชะตาของท่านนั้น ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะสำแดงเดชในภพเรือนนี้เป็นอย่างมาก ก็ถือว่าพี่น้องที่ชิดเชื้อสายโลหิตและมีความสัมพันธ์อันดีกันนั้น ก็ถือว่าจะให้คุณเป็นอย่างมาก เพราะดาวพระศุกร์ที่เป็นมหาอุจและสถิตที่ภพเรือนสหัชชะนี้ ก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่สนองทั้งในเรื่องของเงินทอง กิเลสตัณหา อีกทั้งในเรื่องของความรักความใคร่ ความสัมพันธ์ ซึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ที่แสดงถึงลูกน้องบริวารลูกหลานญาติมิตร ก็มีโอกาสในเรื่องของความเบ่งบานความสะพรั่ง การได้รับการเชิดชู การนับหน้าถือตา และการเข้ามาช่วยเหลือและการอนุเคราะห์ ซึ่งถือว่ากลุ่มร่วมกับพระราหู และพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะนั้น ในเรื่องของการเข้ามาเพราะผลประโยชน์ แอบแฝงในเรื่องของการเงินการคลัง และผลพลอยได้ที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนั้น ชาวลัคนาราศีมังกร หากไม่รู้หัวนอนปลายเท้านั้น ก็อย่าเพิ่งทุ่มเท อย่าเพิ่งตกลงปรงใจกันให้มาก เพราะดาวพระราหู โยกหน้าถึงลัคนาที่ภพเรือนสหัชชะนั้น ก็ยังต้องระวังในเรื่องของการผลาญทรัพย์ ผลาญสมบัติ ผลาญรายได้ของตน ซึ่งดาวพระเสาร์ก็เบียนภพเรือนกดุมภะ แต่มีมาตรฐานเป็นมูลเกษตร ก็เกรงว่าในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานั้น จะมีคนมาช่วยใช้เงิน และสนองกิเลสตัณหาและความสำราญของเจ้าชะตาได้ ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ดาวพฤหัสบดีก็ยังพักองศาที่ภพเรือนปุตตะ และดาวมฤตยูก็พักองศาที่ภพเรือนพันธุ ซึ่งก็ยังไม่พ้นในเรื่องของการเสริมการสร้าง การต่อเติม การรีโนเวท ซึ่งดาวพระเคราะห์ที่พักองศาอยู่ที่ปุตตะและพันธุนั้น ก็ถือว่าใช้จ่ายหมดไปกับสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องสักเท่าใดนัก และในห้วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นั้น ดาวพระอาทิตย์ก็จะโคจรสถิตกลุ่มร่วมกับดาวพระเสาร์ที่ภพเรือนกดุมภะ ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุไฟ และมีมาตรฐานเป็นประในภพเรือนตรงกันข้าม ซึ่งดาวพระเสาร์ ที่จรอยู่เดิมที่กดุมภะมาตั้งแต่ปีสองปีที่ผ่านมานั้น ก็ถือว่ากระตุ้นและสำแดงเดชในเรื่องของหนี้สิน ในเรื่องของการผลาญทรัพย์ แต่ในเมื่อดาวเจ้าเรือนมรณะ ร่วมกันเป็นพระเคราะห์คู่ธาตุไฟเช่นนี้ ก็มีโอกาสในเรื่องของการรับทรัพย์จากฝ่ายตรงกันข้าม ทั้งคนที่เป็นคู่กรณี คู่พิพาทกัน ซึ่งดาวพุธที่จะโคจรสถิตกลุ่มร่วมกับดาวพระศุกร์ที่ภพเรือนสหชะนั้น ก็ถือว่ามีมาตรฐานเป็นประและเป็นนิจ ซึ่งเล็งภพเรือนสุภะภพเรือนตรงกันข้าม อีกทั้งยังเป็นเจ้าเรือนอริ ที่แสดงถึงภัยใกล้ตัว และพยันอันตรายทั้งหลายทั้งมวล ซึ่งการกลุ่มร่วมกับพระศุกร์ที่มีมาตรฐานเป็นอุดและเป็นอสีติธาตุนั้น ทั้งปัญหาที่รายล้อมรอบตัว และมีความเกี่ยวพันและเกี่ยวข้องกับมิตรสหายผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าใหญ่ในงานนั้น ก็จะได้รับการแก้ปัญหา การขยับขยายปรับเปลี่ยนวิถีและแนวโน้มของชีวิต ทั้งโดยพฤตินัยและนิตินัย ซึ่งก็ถือว่าเดือนกุมภาพันธ์จวบจนถึงเดือนกรกฎาคมนั้น ชาวมังกรหลายๆท่าน ก็น่าจะเป็นเกณฑ์ในเรื่องของความอยู่ไม่นิ่ง อันได้ชื่อว่าประทุมเกณฑ์นั้น ก็ถือว่าหัวกระไดไม่แห้ง เพราะในช่วงต้นปีหกแปดนี้นั้น ก็ถือว่าดาวพระเคราะห์ที่โคจรวิปริตพักองศาและมนกันเยอะ จึงค่อยๆขยับขยายปรับเปลี่ยน และรักษาความเป็นปกติของชีวิตของเจ้าชะตาให้ได้มากที่สุด ซึ่งดาวมฤตยูกว่าจะเดินปกตินั้น ก็ประมาณอีกเดือนสองเดือนข้างหน้า อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนั้น ก็จะกลับมาเดินปกติในช่วงประมาณมีนาคม และดาวพระอังคารนั้น ก็ถือว่าพักองศาอีกหนึ่งเดือน และเบียนภพเรือนอริของชาวมังกร ก็ต้องเป็นห่วงระยะเวลาในเรื่องของการลดแรงปะทะ การปะทะปะทั่ง การขัดแย้งการสร้างศัตรูของคนรอบตัว ซึ่งถือว่าชาวมังกรในปีหกแปดนี้นั้น ถือว่าเป็นลัคนาราศี ที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในบรรดาทุกสิบสองราศี เพราะดาวพระศุกร์ที่โคจรสถิตเป็นมหาอุจและเป็นปฐุมเกณฑ์จนถึงสี่เดือนข้างหน้านั้น ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่จะได้ชิมลองและชิมลาง เป็นอันว่าเอื้อประโยชน์ให้กับชาวมังกรเป็นอย่างมาก แต่ดาวพระราหูและดาวพระศุกร์ที่โคจรเบิ้ลพระเคราะห์ ทั้งเดิมทั้งจรของดวงเมืองไทยนั้น ก็ถือว่าเป็นคู่กลโกง และเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพระพุธ ก็ต้องระวังในเรื่องของการพบเจอ พบเจอคนหลอกลวงคนต้มตุ๋น และการเบียดเบียนเบียดบังจากคนที่มีอำนาจ และหลีกเล้นถอยห่างในเรื่องของอบายมุข และธุรกิจสีเทาต่างๆนั้น ก็ต้องแวดระวังภัย ที่อาจจะเป็นเหยื่อกับผู้ไม่หวังดีที่มาจากพวกมิจฉาชีพได้ ซึ่งดาวพฤหัสบดีก็ยังพักองศากันอยู่ และถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ก็ถือว่าเดินชั่วและเดินเลว และส่งผลต่อความมีศีลธรรมอันดี และความผิดมนุษย์มนากับคนในสังคมเป็นอย่างมาก แต่ซึ่งดาวพระศุกร์ที่เป็นอสีติธาตุในภพเรือนสหชะ ทั้งเดือนกุมภา มีนาเมษาพฤษภานั้น ก็ถือว่าดาวพระศุกร์มีกำลังมาก และโยกหน้าถึงลัคนาที่ภพเรือนสหชะ ถึงตนุภพที่ลัคนาของชาวมังกร ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดี และเป็นปีที่สร้างเสริมความสุข ความมั่งมี และความสมบูรณ์พูนผลให้กับชาวมังกรทุกๆท่าน ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวมังกรนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้รอดพ้นจากอุปัทวะอันตราย และภัยพยันอันตรายทั้งหลายทั้งมวล และขอให้ก่อเกิดแต่ความสุขสวัสดิ์ ความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเจริญด้วยความมั่งมี ความร่ำรวย ความเกษมเปรมปรี ทุกที่วาราตรีกาลทั้งตลอดปี และตลอดไป ก็ขอให้ชาวมังกรนั้นจงมีแต่ความโชคดีทุกๆท่าน ขอบพระคุณครับ